สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะเน้งพาทุกคนมาพบกับรถเข้าใหม่ตัวท็อปสุดของ X1 โฉม F48 นะคะ อย่าง X1 20d M Sport ที่มาพร้อมชุดแต่ง M Sport เต็ม ๆ ทั้งคัน และเครื่องยนต์เวอร์ชันใหม่ B47 ที่อัปเกรดขึ้นมาถึง 40 แรงม้า เป็น 190 แรงม้า จะเด็ดแค่ไหนมาดูในรีวิวนี้กันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ภายนอกก่อนเลยนะคะ Compact SUV จากค่ายใบพัดคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ Compact อย่างที่หลายคนคิดกันนะคะ เพราะว่าเขามีขนาดตัวถังที่เรียกว่ากว้างขวางกว่า Compact SUV ในแบรนด์พรีเมียมอื่น ๆ ในลายเดียวกันมากอยู่ทีเดียวเลย เรียกว่าเกือบจะเท่า X3 ตัวเก่ากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยเป็น 20d M Sport เป็นตัวท็อปที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเขามาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport หล่อๆรอบคัน ทั้งกันชนหน้า M Sport กันชนหลังนะคะ ด้านข้าง สเกิร์ตข้าง รวมทั้งการตกแต่งด้วยคิ้วสีดำเงาแบบ High Gloss Black ทั้งคัน ทั้งคิ้วหลังคา คิ้วหน้าต่าง หรือว่าจะเป็นที่คิ้วกระจกมองข้างนะคะ ทางด้านหน้าก็โดดเด่นด้วยกระจังหน้ารูปไตที่มีเส้นโครเมียมโดยรอบนะคะ แล้วก็จะมีไฟหน้านะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของ F48 อีกด้วย นอกจากนั้นล้อแม็กก็ยังได้ล้อแม็ก M Sport นะคะลาย 5 ก้านคู่แบบเท่ๆที่เข้ากันเป็นอย่างมากกับเส้นสายนะคะของรูปทรงแฮชแบ็กทางด้านหลังอีกด้วย ด้านหลังค่ะยังใส่ของได้กว้างขวางมากมาย เปิดฝาท้ายนะคะ ขึ้นมาแบบ soft ๆตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยสำหรับ 20d M Sport ตัวท็อป พื้นที่เก็บของกว้างใหญ่ไพศาลเลยทีเดียว และถ้าหากตรงนี้ยังไม่กว้างพอ เราสามารถที่จะพับเบาะหลัง แล้วใส่ของเข้าไปจนถึงติดหลังคนขับเลยทีเดียวค่ะ ปิดฝาท้ายแบบสวยๆนะคะ กดแค่ปุ่มเดียว แล้วมาขึ้นภายในรถกันเลยค่ะ เข้าออกรถแบบท็อปๆนะคะ ก็ต้องระบบสัมผัส Comfort Access ที่เพียงแตะก็สามารถเข้าออกแล้วก็ล็อกรถได้อย่างง่ายดาย โอ้โห ด้านในนะคะ เป็น M Sport ทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวพวงมาลัย M Sport 3 ก้านนะคะ เป็นหนัง Nappa แบบลื่นๆ เด่นมากๆ มองไปเห็นปุ๊บเลยก็คือตัวเกียร์ Paddle Shift ตัวนี้นะคะ ใครที่ชอบ feeling ของการขับขี่ให้สนุก แล้วเชื่อในคำขวัญของ BMW นะคะว่า Sheer Driving Pleasure นะคะ ก็สามารถที่จะอินกับการขับรถ แล้วก็ shift เกียร์เองแบบนี้ได้เลยนะคะโลโก้ M ที่อยู่ตรงนี้ก็เท่มากๆ ตัว M Sport เนี่ยภายในก็จะไม่เหมือนกับตัว X Line เลยนะคะ โดดเด่นด้วยทั้งตัว Scuff Plate นะคะ M Sport หรือว่าจะเป็นอลูมิเนียม trim ภายในที่เป็นลาย Hexagon นะคะ หรือว่าเป็นหกเหลี่ยมคล้ายๆกับรังผึ้งแบบ Rhombicle นั่นเองนะคะ ภายในก็จะมีตัวผ้าหลังคานะคะ ที่บุเป็นสีดำที่ทำให้รถคันนี้ดูเคร่งขรึมดูดุดันมากขึ้นอีกด้วย หน้าจอนะคะก็จะเป็นหน้าจอใหญ่นะคะ ที่มาในปี 2018 นะคะ เป็น iDrive แบบใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมา start รถแล้วก็คุยในเรื่องของออปชันกันค่ะ กดปุ่ม start แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นะคะมาสัมผัสหน้าจอแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ แค่กด Touch แบบนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกได้ทุกเมนูเลย ตัวนี้เนี่ยนะคะเราทั้งตั้งค่าตัวรถได้ มีตัว Navigation ของ BMW ให้ด้วยนะคะ ใช้งานแบบ Touch Screen ง่ายดายมากๆนะคะ ตัวเด่นเลยอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของ Option Connected Drive หรือว่ารถสามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลานะคะ คันนี้เนี่ยวิ่งมาเพียงแค่ 40,000 หมาดๆเท่านั้นนะคะ สภาพทั้งหมดนะคะถึงใหม่เอี่ยมอ่องน่าเป็นเจ้าของขนาดนี้ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันที่สุดแสนไฮโซอย่าง การที่เราสามารถคุยกันกับ BMW Assistant หรือผู้ช่วยเหลือที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกับเราได้อยู่ตลอดเวลา เรียกว่าจ่ายราคา X1 นะ แต่ว่าสเปคเนี่ยหลาย ๆ อย่างนะคะ เกือบทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับของรุ่นพี่ใหญ่ทั้งหมดเลย หรือถ้าหากใครนะคะที่ยังไม่อยากจะใช้ตัวทัชสกรีนตัวนี้ แล้วเคยชินกับความเป็น iDrive ก็ยังสามารถที่จะเลือกปุ่มเมนู แล้วก็ใช้ iDrive นะคะ สไตล์หมุนๆ กดๆ ตรงนี้ได้อีกด้วยนะคะ การตกแต่งภายในนะคะทำให้เกิดพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆนะคะ อย่างที่บอกไปว่าบอดี้ของ X1 FC18 เนี่ยเขาอัปเกรดให้ใหญ่ขึ้นมากว่า F1 รุ่นเก่านะคะ X1 รุ่นเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าตีตื้นนะคะรุ่นพี่อย่าง X3 นะคะขึ้นไปเลยทีเดียวนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยออกแบบ space มาได้ดีมากๆนะคะ คอนโซลกลางนะคะหรูหราด้วยหนังที่มีการเย็บด้วยด้ายสีน้ำตาลอ่อน ขณะเดียวกันมีพื้นที่เก็บของนะคะ อย่างช่องใส่แก้วน้ำนะคะ หัวเกียร์นี่ต้องเด้งขึ้นมานะ เพราะว่า BM เนี่ยเขามีคอนเซปต์เรื่องของการขับสนุก เพราะฉะนั้นเขาอยากให้เกียร์เนี่ยยังคงอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ในเรื่องของโหมดการขับขี่นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ตั้งแต่ตัวประหยัดที่สุดเลยก็คือ Eco Pro ไล่ขึ้นไปเป็น Comfort แล้วก็ตัวสปอร์ตนั่นเองนะคะ ซึ่งในโหมดสปอร์ตเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้feeling ของการขับขี่ที่ตอบสนองมากขึ้นนะคะ รอบเครื่องสูงขึ้นนะคะ ให้ความสนุกมากขึ้นในขณะที่ก็จะกินน้ำมันมากกว่าโหมด Comfort แล้วก็โหมด Eco Pro นั่นเอง ด้านหลังนะบอกแล้วนะคะ Compact แบบไม่ Compact นะคะ Legroom เหลือๆ Headroom เหลือๆนะคะ สบายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญสามารถที่จะพับเบาะได้ด้วยนะ เราพับเบาะแล้วก็ใส่ของนะคะ ยืดจากข้างหลังเนี่ยมายาวๆได้เลยนะคะ สามารถที่จะพับแยกกันแบบ 60-40 นะคะ ใส่ของยาวๆอาจจะเป็นถุงก๊อฟสักใบพาดมาฝั่งนี้ในขณะที่คนที่นั่งทางด้านนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะได้feeling ของความ Luxury ของการนั่งแบบเต็มๆเข้าไปได้ และนี่ก็คือหัวใจที่สูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยง X1 คันนี้ค่ะ กับเครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Twin Power Turbo Twin Power ก็คือพลังคู่ พลังคู่ที่1นะคะมาจากพลังของเทอร์โบที่มีรูดูดคู่ พลังอันที่ 2 มาจากระบบวาล์วแปรผันนะคะที่ทำให้เครื่องยนต์ที่มีซีซีไม่มาก แต่กลับมีแรงม้าแล้วก็แรงบิดที่มากขึ้นนะคะคันนี้มีแรงม้าถึง 190 แรงม้ามากกว่าตัวเก่าขึ้นมาถึง 50 แรงม้า แล้วนอกจากนั้นมีแรงบิดถึง 400 นิวตันเมตร นึกภาพออกไหมคะว่ารถคันกระทัดรัดย่อมๆประมาณนี้นะคะ แต่แรงบิดขนาด 400 นิวตันเมตรอะเวลาเราขับบนถนนไม่ว่าจะขึ้นทางด่วนจังหวะแซงวิ่งทางไกลวิ่งต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกลัวใครเลย ไม่ต้องกลัวเสียจังหวะอะไรเลยนะคะ เรียกว่าในงบประมาณเพียงแค่ 1,590,000 บาทนะ คุณได้รถใหม่ๆนะคะ วิ่งแค่ 40,000 สมรรถนะดีๆ แรงบิดเนี่ย 400 นิวตันเมตรนี่คือท้าชนนะคะ รุ่น X พี่ใหญ่หรือว่ารุ่นซีดานไซส์กลางเนี่ยได้สบายๆเลยในการวิ่งทางไกลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่าคุณพร้อมที่จะรับน้องคนนี้กลับบ้านนะคะ พร้อมเงื่อนไข warranty และ BSI ยาวๆนะคะ คันนี้นะคะได้ BSI ถึง 10 ปีนะคะ ซ่อมฟรีถึงปี 2028 กันเลยทีเดียว โอ้โห นับจากตอนนี้อีกถึง 6 ปีนะคะ อีก 6 ปีเต็มที่ซ่อมบำรุงรักษาในศูนย์ BMW ฟรีทุกแห่งทั่วประเทศ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ โทรเข้ามาหาเราตอนนี้เลยที่ 0929245641 นะคะ หรือถ้าหากว่ามาไม่ทันแล้วสามารถกดเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะคะ ในนั้นจะเป็นกลุ่มลับที่เรามีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ ก่อนที่จะเอามาไลฟ์สดให้ทุกคน ใครอยู่ในนั้นเห็นรถใหม่เด็ดๆเข้าก่อน มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจจองก่อนนั่นเองค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้กับรถเข้าใหม่จาก Benz Motor Mall ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ